ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่สกอตพิซซ่า ใส่เนื้อหมูติดมันลงในภาชนะตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยดำป่นหยาบ ออริกาโน ปาปริก้าป่น น้ำตาลทราย และเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำส่วนผสมที่ได้มาหุ้มไข่เป็ดต้มยางมะตูมให้มิด เตรียมไว้ เทเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิลงในโถปั่น ปั่นจนละเอียดเตรียมไว้ นำไข่ที่เตรียมไว้ลงคลุกกับแป้งประกอบอาหารตราโกกิให้ทั่ว จากนั้นชุบลงในไข่ไก่ที่ตีพอแตก ตักขึ้นแล้วคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิป่นละเอียดให้ทั่ว นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ โดยใช้ไฟอ่อน ทอดจนไข่และเนื้อหมูสุกเหลือง ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดไข่สกอตพิซซ่าลงในภาชนะ รับประทานคู่กับซอสมะเขือเทศ น้ำสลัดชีส พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูไข่สกอตพิซซ่า